จิตใต้สำนึกเขาไม่รู้เรื่องเรื่องจำนวนนะฮะ สรุปแล้วไม่ควรโกงนะครับแม้แต่บาทเดียวก็อย่าไปโกงใครเลยนะ โกงเงินสิบบาทกับโกงเงินหนึ่งบาท ทำไมถึงว่ามีค่าเท่ากันเออผมเคยพูดตัวนี้มาก่อนนะครับว่า คนที่โกงเงินสิบบาทกับคนที่โกงเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย ทำไมถึงมีค่าเท่ากัน เวลาเราโกงใครสักคนเนี่ยโกงสิบบาทเนี่ยจิตใต้สำนึกเขาจะเก็บข้อมูลแล้วแหละว่าคุณโกงแต่เขาไม่รู้จำนวนเงิน เขารู้แค่ว่าคุณโกงนะ แล้วคุณไปโกงเขาหนึ่งหมื่นบาท จิตใต้สำนึกเขาก็รู้ว่าแต่คุณโกงเขาไม่เขาไม่รู้ว่าโกงกี่บาทเขาไม่รู้ นะครับ จิตใต้สำนึกเขาไม่มีตรรกะเขาไม่มีบวกลบคูณหารเขาไม่รู้จำนวนเงิน เขาจะรู้อย่างเดียวคือว่า คุณ เอาเปรียบคนอื่นอยู่ ไม่ใช่เฉพาะโกงนะครับเอาเปรียบทุกทุกอย่างเลยนะครับคุณเอาเปรียบสิบบาทกับคุณเอาเปรียบหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมีค่าเท่ากัน สักวันคนที่เอาเปรียบคนอื่นตามกฎแห่งกรรมแล้วนะครับ มันจะย้อนกลับมาหาคุณ คุณจะไม่โดนสิบบาท คุณจะไม่โดนหนึ่งหมื่นบาทเสมอไป คุณอาจจะถูกโกง เป็นแสนบาทเป็นล้านบาทในอนาคต นี่คือกฎแห่งกรรมนะครับมันเป็นกฎของธรรมชาติ นะ เท่านั้นเองนะครับเขาไม่รู้นะจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้เรื่องเรื่องจำนวนนะ สรุปแล้วไม่ควรโกงนะครับแม้แต่บาทเดียวก็อย่าไปโกงใครเลยนะ อยู่ด้วยความซื่อสัตย์ ทำงานกันก็ด้วยความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น นะดีขึ้นในทุกๆด้านเลยนะครับผมย้ำเลยนะครับว่า คนที่ทำงานกับผมเนี่ย ส่วนมาก จะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ครับเพราะผมต้องการอย่างนั้นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เขาจะขจัดออกไป นะฮะ โอเคนะครับ